การเมืองในการศาสนาสมัยรัชกาลที่สี่ มหานิกายกับธรรมยุติกนิกาย พุทธศาสนานับเป็นศาสนาหลักของอาณาจักรสยามมานาน พระสงฆ์ของไทยมีการรับพระพุทธศาสนามาจากหลายฝ่าย ไม่ว่าจะมาจากทางลังกามอญจีนเขมรและอื่นๆและสยามเองยังส่งต่อพระพุทธศาสนาไปสู่ดินแดนอื่นอยู่บ้างเช่น นิกายสยามวงศ์ที่แพร่กระจายอยู่ในลังกาในปัจจุบัน แต่ในช่วงเวลาที่สำคัญสำหรับการเข้าใจพุทธศาสนาของไทยคือช่วงสมัยการเปลี่ยนผ่านจากรัชกาลที่สามสู่รัชกาลที่สี่เมื่อวชิรยานเถระหรือภิกษุเจ้าฟ้ามงกุฎ ผู้เป็นเจ้าอาวาสแห่งวัดบวรนิเวศได้รับการอัญเชิญจากเหล่าขุนนางข้าราชการสำคัญให้ขึ้นครองราชสมบัติต่อจากพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม แทนที่แต่เดิมพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงปรารถนาจะให้พระราชโอรสคือพระองค์เจ้าอนบเป็นรัชทายาทสืบราชสมบัติ เมื่อภิกษุเจ้าฟ้ามงกุฎได้ขึ้นครองราชย์เป็นพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่พระองค์ทรงกระทำก็คือการจัดการด้านพระพุทธศาสนาในอาณาจักรของพระองค์ อย่างที่ทราบกันว่าตลอดรัชกาลที่สามซึ่งนับเป็นช่วงเวลาถึง ยี่สิบเจ็ด ปีรัชกาลที่สี่ทรงอยู่ภายใต้ร่มกาสาวพัสตร์มาโดยตลอด แต่เดิมในสมัยรัชกาลที่สามนั้นภิกษุเจ้าฟ้ามงกุฎก็ได้พยายามจะจัดการพระพุทธศาสนาในสยามให้เป็นไปตามหลักการที่พระองค์ทรงคิดว่าบริสุทธิ์มีการก่อตั้งกลุ่มพระสงฆ์ที่ปฏิบัติตามการตีความพระไตรปิฎกของเจ้าฟ้ามงกุฎ ดังปรากฏนามในภายหลังว่าธรรมยุติกนิกายซึ่งเป็นนิกายที่มีพระองค์เป็นผู้ก่อตั้งวัดหลายแห่งในกรุงเทพมหานครเช่นวัดสมรายวัดราชาธิวาสในปัจจุบัน วัดบวรนิเวศและอื่นๆนับเป็นวัดที่เป็นวัดของธรรมยุติกนิกายโดยเฉพาะ ข้อปฏิบัติของธรรมยุติกนิกายมีความแตกต่างไปจากมหานิกายซึ่งเป็นนิกายหลักของคนไทยมาแต่ในอดีตตัวอย่างเช่นการห่มผ้าครองผ้าการสวดมนต์ที่ต้องพยายามสวดให้ตรงเสียงที่บริสุทธิ์มากที่สุด การอุปสมบทที่แตกต่างไปจากมหานิกายและอื่นๆเหล่านี้ทำให้มีการแบ่งแยกพระสงฆ์อย่างน้อยออกเป็นสองนิกายในสยามนั้นคือมหานิกายและธรรมยุติกนิกาย เหตุการณ์ที่แสดงให้เห็นถึงความพยายามในการจัดการพระพุทธศาสนาในสมัยรัชกาลที่สี่คือกรณีการตั้งพระสังฆราชในสมัยของพระองค์ แต่เดิมนั้นพระสังฆราชในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์จะต้องมาจำพรรษาอยู่ที่วัดมหาธาตุปัจจุบันคือวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์วัดมหาธาตุอาจจะกล่าวได้ว่าเป็นศูนย์กลางของพระมหานิกายของสยาม นอกจากนั้นสังฆราชก่อนถึงสมัยรัชกาลที่สี่ก็ไม่มีพระราชวงศ์ขึ้นมาเป็นพระสังฆราชแม้แต่พระองค์เดียว แต่เมื่อรัชกาลที่สี่ได้ขึ้นครองราชย์นั้นการสถาปนาพระสังฆราชก็ดูจะมีนัยยะที่เปลี่ยนไปมาก และทำให้แต่เดิมที่มหานิกายมีอำนาจมากในการปกครองพระศาสนาก็ได้ย้ายศูนย์อำนาจนั้นออกจากวัดมหาธาตุเรื่อยมา ก่อนที่รัชกาลที่สามจะสวรรคตได้มีพระราชดำริจะตั้งพระพิมลธรรม อู่ วัดสุทัศน์ขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราช มีการเตรียมการร่างพระนามและกำหนดวันแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชแล้ว แต่เมื่อรัชกาลที่สามสวรรคตและรัชกาลที่สี่ขึ้นครองราชย์ก็มีการเปลี่ยนแปลงกล่าวคือรัชกาลที่สี่กลับทรงเลือกสถาปนากรมหมื่นนุชิตชิโนรสขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นสกลสังฆปรินายกแทน ส่วนพระพิมลธรรม อู่ รัชกาลที่สี่ทรงสถาปนาให้เป็นเจ้าคณะฝ่ายเหนือในตำแหน่งสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ ทั้งนี้เนื่องด้วยกรมหมื่นนุชิตชิโนรสเป็นพระญาติอันสนิทกับเจ้าฟ้ามงกุฎและทรงเคารพนับถืออย่างมาก อีกทั้งยังทรงเป็นเชื้อพระวงศ์ จึงนับเป็นสาเหตุที่รัชกาลที่สี่ทรงสถาปนาขึ้นเป็นพระสังฆราชทำให้กรมหมื่นนุชิตชิโนรสหรือต่อมาคือสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสทรงเป็นเจ้านายในราชวงศ์ที่ขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์แรก เท่ากับว่ารัชกาลที่สี่ทรงสามารถคุมทั้งอาณาจักรด้วยพระองค์เองและพุทธจักรด้วยพระญาติวงศ์ แต่เมื่อสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสแห่งวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่เจ็ดได้สิ้นพระชนม์ลงเมื่อพ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบหก ภายหลังทรงรับตำแหน่งเพียงสามปีทำให้รัชกาลที่สี่ทรงไม่โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมที่จะแต่งตั้งพระสงฆ์รูปใดอีกเลยให้ดำรงตำแหน่งสมเด็จพระสังฆราชตลอดรัชกาลของพระองค์ เหตุที่ทรงไม่แต่งตั้งพระสงฆ์รูปใดให้ดำรงตำแหน่งสมเด็จพระสังฆราชซึ่งเป็นตำแหน่งประมุขของสงฆ์ทั่วพระราชอาณาจักรนั้นเพราะช่วงนั้นพระสงฆ์ไทยเริ่มแตกเป็นสองนิกายในบ้านเมือง นั้นคือนิกายเถรวาทกับธรรมยุติกนิกายซึ่งนิกายธรรมยุตนั้นเป็นนิกายที่รัชกาลที่สี่ทรงเป็นผู้ก่อตั้งขึ้นมาด้วยพระองค์เอง การที่จะตั้งพระสงฆ์ที่มาจากธรรมยุติกนิกายซึ่งล้วนแต่เป็นลูกศิษย์ของพระองค์เองจึงไม่อาจเกิดขึ้นได้ อีกทั้งหากจะตั้งให้พระมหานิกายขึ้นมาเป็นพระสังฆราชในสมัยของพระองค์ก็ไม่สามารถทำได้ เพราะไม่ใช่นิกายที่ทรงอุปถัมภ์ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าหากพระองค์ทรงแต่งตั้งพระสงฆ์รูปใดขึ้นเป็นใหญ่ในประมุขของสงฆ์ไทยอาจจะเกิดความไม่พอใจได้ ตัวอย่างเหตุการณ์ที่เห็นได้คือ กรณีหลวงปู่รอดซึ่งถูกรัชกาลที่สี่ถอดสมณศักดิ์พระภาวนาโกศลเพราะไม่ยอมถวายอดิเรกรัชกาลที่สี่ในคราวเสด็จพระราชดำเนินถวายผ้าพระกฐิน เพราะพระสงฆ์รูปนั้นเห็นว่ารัชกาลที่สี่ทำให้พระสงฆ์แตกแยกเป็นสองฝ่ายในบ้านเมือง ดังนั้นการที่ต่อมารัชกาลที่สี่ไม่ทรงแต่งตั้งพระสงฆ์รูปใดเป็นสังฆราชจึงอาจจะเป็นเหตุผลเพื่อขจัดปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นต่างๆนานาและเท่ากับพระองค์คุมพระศาสนาด้วยพระองค์เองแทน กว่าจะมีการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชอีกครั้งนั้นก็ต้องรอเวลาไปจนถึงกลางรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า โดยรัชกาลที่ห้าได้ทรงแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ใหม่คือสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์สมเด็จพระสังฆราชองค์ที่แปดซึ่งเป็นสมเด็จพระสังฆราชที่มาจากธรรมยุติกนิกายพระองค์แรกและยังเป็นผู้ที่รัชกาลที่ห้าเคารพนับถือ โดยได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งสมเด็จพระสังฆราชเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ทิ้งระยะเวลาที่สยามไม่มีพระสังฆราชตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบหก ถึง สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ นับรวมเวลาที่สยามประเทศไม่มีพระสังฆราชในตอนนั้นนานถึง สามสิบแปด ปีด้วยกัน จะเห็นได้ว่านับตั้งแต่รัชกาลที่สี่เป็นต้นมานั้นศูนย์กลางการปกครองพระศาสนาที่แต่เดิมพระมหานิกายควบคุมปกครองมาช้านาน ได้เปลี่ยนมาเป็นพระจักรธรรมยุติกนิกายที่มีความใกล้ชิดกับเชื้อพระวงศ์มากกว่าโดยเฉพาะในสมัยรัชกาลที่ห้าที่สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสวัดบวรนิเวศพระอนุชาของรัชกาลที่ห้าขึ้นเป็นพระสังฆราชในสมัยรัชกาลที่ห้า และอาจจะกล่าวได้ว่าก่อนการเปลี่ยนแปลงการปกครองในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า พระมหานิกายตกอยู่ภายใต้การบริหารจากพระธรรมยุติกนิกายมาโดยตลอด จนกระทั่งเมื่อคณะราษฎรได้มีอำนาจมากขึ้น คณะราษฎรเห็นว่าศาสนาพุทธที่คนนับถือนั้นคือศาสนาพุทธมหานิกาย จึงควรจะให้พระมหานิกายปกครองมากกว่า จึงทำให้ในท้ายที่สุดพระมหานิกายได้กลับมาเป็นพระสังฆราชอีกครั้งในสมัยคณะราษฎร โดยพระสังฆราชจากมหานิกายคนแรกในรอบเกือบร้อยปี คือสมเด็จพระสังฆราชแพติตะเทโวแห่งวัดสุทัศน์เทพวราราม เช่นกันกับศาสนาอิสลามที่คณะราษฎรเห็นว่านิกายซุนนีเป็นนิกายที่มีคนนับถือมากที่สุดในไทย แต่เหตุใดจุฬาราชมนตรีจึงมาจากนิกายชีอะห์ จึงทำให้มีการเปลี่ยนแปลงตัวจุฬาราชมนตรีให้เป็นนิกายซุนนีตามจำนวนประชากรที่นับถือมากในไทย ทั้งนี้การเปลี่ยนแปลงทางศาสนาพุทธในสมัยรัชกาลที่สี่ยังส่งผลมายังการปกครองทางศาสนาในปัจจุบันด้วย ดังปรากฏว่าในปัจจุบันอำนาจทางพุทธจักรก็ได้หันกลับไปหาการบริหารของทางธรรมยุติกนิกายดังปรากฏเช่นในสมัยรัชกาลที่ห้ามากขึ้น และยังปรากฏว่าในปัจจุบันนั้นสมเด็จพระสังฆราชนับตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก มานั้นไม่เคยมีพระสังฆราชจากพระสงฆ์ที่มาจากมหานิกายแม้แต่รูปเดียวแต่นับแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก พระสังฆราชในไทยล้วนแต่มาจากธรรมยุติกนิกายทั้งสิ้นดังนั้นแล้วศาสนาพุทธในไทยนั้นช่วงที่น่าสนใจที่สุดในการศึกษาก็คือช่วงการเปลี่ยนแปลงในสมัยรัชกาลที่สี่ซึ่งอาจจะกล่าวได้ว่า ศาสนจักรและพุทธจักรนั้นมีเส้นบางๆกั้นและอาณาจักรก็มีพละกำลังพอที่จะควบคุมพุทธจักรได้เช่นกัน ในบางช่วงเช่นในสมัยรัชกาลที่เก้านั้นมีการกล่าวหาว่าพระมหานิกายบางส่วนเป็นคอมมิวนิสต์ ตัวอย่างที่สำคัญคือพระพิมลธรรม อาจ แห่งวัดมหาธาตุที่ในเวลาต่อมาก็ได้รับการคืนสมณศักดิ์เพราะเป็นการใส่ร้ายทางการเมืองในช่วงเวลาดังกล่าว ดังนั้นแล้วการศาสนาและการเมืองจึงเป็นเรื่องที่กล่าวได้ว่าไม่สามารถแยกขาดกันได้โดยเฉพาะการศาสนาในไทย